อยากแรงเกิน สี่ร้อย ม้ามาดูคันนี้ครับ รอบที่แล้วทำไป สามร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า รอบนี้มา สี่ร้อยสามสิบสี่ แรงม้าแล้ว สีน้ำเงินนี่คือกราฟเก่านะ สีแดงนี่คือกราฟใหม่ เทอร์โบตัวเดิม ทุกอย่างตัวเดิมหมด นั่นแหละครับ แต่ว่าทำไมมันถึงต่างขนาดนี้ ดูให้จบ ของเดิม สองพันห้าร้อย เนี่ย มีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า แต่ตอนเนี้ย สองพันห้าร้อย มีถึง สองร้อยห้าสิบ ม้า ซึ่งต่างกันเป็นร้อยม้าเลยนะ ของเดิมช่วงเอ่อ สามพัน รอบอ่ะ มีอยู่ประมาณ สามร้อย แรงม้า ตอนนี้กระโดดไปเกือบ สี่ร้อย ม้า ซึ่งต่างกันทุกช่วงทุกย่านเลยนะผมจะทำนิ้วคู่ให้ดู ไปอย่างนี้เลยเห็นไหม ปื๊ด แล้วหลังจาก สี่พัน เนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วลดไปหมดแล้ว ก็คือจะแรงได้แค่ประมาณ สี่พัน สี่พันสองร้อย ที่เหลือก็แรงนะ แต่ว่ามันไม่เปิดต่อ มันก็มีวิธีทำถ้าเขาอยากจะไปต่อ จะต้องไล่อะไร ตรงนี้อาจจะต้องโยหายไปแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้แทน อะไรแบบนี้ก็ต้องตามต่อนะฮะ เดี๋ยวมาเฉลยแล้วกันว่าเขาทำอะไรทำไมถึงมาขนาดนี้ ไป
ไม่บอกปล่อยให้